สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมากับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับ วันนี้ครับมีเกมใหม่มารีวิวกันอีกแล้ว Never After นะครับ ก็เป็นเกมแนว RPG นะเพื่อนนะเพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบระบบกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มเกมมามีอาชีพให้เล่นนะครับ5อาชีพนะ อาชีพแรกคือ อัศวินดับโล่เนาะก็เป็นแนวแบบ tanker เนาะ ของเกมนี้ หล่อสวยเลยทีเดียว เลือกเพศได้ด้วยนะเพื่อนนะ ก็มีเพศหญิงกับเพศชายนะครับ อันต่อไปคือนักล่าครับ เป็นการต่อสู้ระยะไกลนะก็เรียกได้ว่าเป็นนักธนูของเกมนี้แล้วกัน ใครที่เป็น damage สายหลอยเนาะ สามารถ เล่นนักธนูได้นะครับ อาชีพที่3คือพ่อมดครับ คล้ายๆจะเป็นเวทของเกมนี้นะครับ ก็จะมี skill หมู่เยอะนะดูก็คล้ายๆจะเป็นคาถานะครับนี่ โอเคเลยภาพดูน่ารักดีนะ ผู้หญิงก็ สวยดีครับ อันนี้เป็นอาชีพเงานะคล้ายๆเป็น assassin นะเพื่อนๆนะก็ เป็นคล้ายๆแบบ โจรนั่นแหละ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับวันนี้ไปเปิดเป็นวันแรกนะ นี่ครับอาชีพนักดนตรีครับอาชีพสุดท้าย ก็จะเป็นพวกเวทมนต์นะครับคล้ายๆหมอแหละ สามารถ ช่วยรักษาเพื่อนได้นะครับอันนี้เนาะคล้ายๆหมอของเกมนี้นะ ผมจะเล่นอะไรดี นักล่าที่ว่าผมชอบ สร้าง damage ระยะไกลนะแบบหลอยๆเนาะไม่ต้องไปประชิดตัวอะไรแบบนี้นะครับเท่ครับ ลองกดสร้างไปเลย สามารถแต่งตัวละครได้นะเพื่อนๆนะโอ้เยอะอยู่ ตาเท่สามารถเปลี่ยนทรงผมได้ แล้วแต่เราชอบเลยเนาะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย นี่ สีเหลืองเลยแล้วกัน สามารถเลือกเครื่องประดับได้ด้วย น้องๆน่าจะชอบนะ นี่ใส่เขาดีกว่าเนาะ นี่มีหมาด้วย ดวงตาสามารถเปลี่ยนสีได้อีกโอ้โห เท่เลย สามารถหมุนดูได้ด้วยนะครับรอบตัวเนาะ โปรไฟล์ ก็จะเป็นโปรไฟล์ของตัวละครเราเนาะ เป็นหน้ามืดๆเงามืดดีกว่า แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะ Getkung ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับสำหรับช่องนี้เนาะก็จะรีวิวนะครับ ทำไม สร้างไม่ได้ล่ะจ๊ะ ข้อมูลของคุณ ป้อนมีเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนนะอ๋อน่าจะเป็นคำว่ากาก เอา Getkung อย่างเดียว มี AI ด้วยเพื่อน
นายท่าน นายท่าน รีบฟื้นสิ
เฮ้ยโหเพื่อนระบบเนื้อเรื่อง
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เป็นการพากย์ภาษาไทยด้วยนะ
นายท่านฟื้นกลับมาแล้วจริงๆด้วย
นี่
แต่ทำไมนายท่านถึงตกลงมาจากฟ้าอย่างนั้นล่ะคะ
รวมๆแล้วคือ
นายท่าน
ดีเลย
เรียกข้าอยู่เหรอ
เดี๋ยวเราจะกดข้ามไหมนะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคลิปเนาะแต่ใครที่ชอบดูระบบเนื้อเรื่องนะก็สามารถดูได้นะครับ
เจ้า เป็นใครกัน
นายท่านจำข้าไม่ได้แล้วอันที่จริงแล้ว หลังจากที่นายท่านไปจากที่นี่ข้าก็เฝ้าอยู่ที่ปราสาทมาตลอด
เฮ้ยโห แจ๋วเลยอะ
รอวันที่นายท่านจะกลับมาแต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีวี่แววที่นายท่านจะกลับมาเลยอะ
ระบบเนื้อเรื่อง ผมชอบนะแบบเป็นระบบภาคแบบภาษาไทยเนาะแต่บางเกมก็จะเป็น
กลับมีหญิงชั่วร้ายคนหนึ่งมาแทน
ภาษาไทยขึ้นมาอย่างเดียวนะก็แล้วแต่เกมเนาะโอเคจะกดข้ามไปเลยกันใครที่อยากจะดูว่าเดี๋ยวมาดูที่หลังเนาะ
และนายสามารถเอาคริสตัลปราสาทไปได้หมดเลย
ระบบตอนแรกก็จะสอนเล่นก่อนเนาะไม่เนาะสอนการ control เนี่ย ก็จะสอนการโจมตีด้วยแหละอย่างเงี้ย เราว่าทำตามที่เขาบอกเนาะตอนแรก โดนลุม
เจ้า
ข้ามไปเลย
มันก็
ตั้งชื่อคนรับใช้นะ มาม่าแล้วกัน โอเค สุ่มไปเลยแล้วกันผู้รัก
ใช่แล้ว นายท่านรีบมาสร้างปราสาทเดี๋ยวเข้าสิ
ดีเว้ย ก็โอเคนะเพื่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คุณภาพภาพเนาะถือว่าสวยเลยแหละ ตอนนี้ก็เป็นการสอนตอนเริ่มเกมนะครับ ภาพดูแบบน่ารักดี
ทุกอย่างกำลังจะ
โอเคเดี๋ยวผมขอไปทำ quest ตอนเริ่มเกมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะโอเคครับ ก็หลังจากระบบนะครับสอนเราเล่นเบื้องต้นนะครับตอนนี้ผมก็มาเก็บเลเวลได้23แล้วเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับระบบก็ค่อนข้างดีมากนะนี่ภาพเพิ่มสวยงาม มีสัตว์ขี่ด้วยสัตว์ขี่ตัวนี้ ผมได้มาตอนเลเวล8นะทำ quest เนาะ ก็การเล่นเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรครับเกมนี้เป็นเกมแนว RPG นะ MMORPG แหละก็เป็นแนวเก็บเลเวลพัฒนาตัวละครเนาะเพื่อนเนาะ ตอนนี้ก็เลเวล23แล้ววันหนึ่งทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาสอนเนาะโอเค เพื่อนๆก็จะเห็นด้านซ้ายนะจะมีภารกิจอยู่นี่ นี่เรากดขึ้นมา เรากดทำ quest หลักนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะทำ quest หลักตรงนี้ก่อน เลเวลขึ้นไวมากๆ แบบโอเคเลยแหละตรงเนี้ย เรียกว่าจะขึ้นไวมากๆผมก็เล่นอาชีพธนูนะครับ นักล่า โอเค เพื่อนๆทำก็จะเห็นได้ว่าด้านล่างสีเขียวนะเป็นแถบ EXP เนาะจะขึ้นไวมากๆเลย ก็กด auto quest ไปเรื่อย ทำ quest มีระบบ bot นะนี่ระบบ bot อยู่ด้านขวามือนะครับนี่เราไม่เอาเรากดออกนะเล่นเองได้นะเล่นเองก็มันดี ผมเล่น ธนูนะครับสามารถหลอยได้สบายเลยอ่ะ โอเค quest มันค่อนข้างผ่านง่ายเลยแหละแรกๆอ่ะ ก็ทำ quest หลักนะอย่างที่ผมบอกต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับตรงอื่น
อืมอียะ
โอเคก็เวลไวมากๆเพื่อนดูดิหลอดเขียวด้านล่างอ่ะ ทำ quest หลักนะเนี่ย
อย่ามาดึง
โอเค คนค่อนข้างเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันเปิดเซิร์ฟเวอร์วันแรกนะเปิดตอน8 โมงนะครับใครที่สนใจก็ ลองมาโหลดมาเล่นกันเนาะลงทั้ง2ระบบเลย iOS และ Android นะครับ Never After นะครับ แนว mmorpg นะครับ ภาพแบบน่ารักมาก โอเคแล้วอีกอย่างนึงที่เราแนะนำนอกจากเราทำ quest หลักใช่ไหมเพื่อนๆกดด้านบนขึ้นมานี่ด้านบนให้มันออกมาเนาะ แล้วเพื่อนๆเลือกกิจกรรม มันก็จะมี กิจกรรมขึ้นมาเยอะแยะมากมายแล้วแต่เลเวลของเราด้วยนะตอนนี้ที่ผมทำได้ก็คือ ลงดันเนาะนี่ แล้วก็จะได้ของด้วย ก็เพื่อนๆก็เลือกดูว่าไหนที่เราสามารถทำได้นะเขาก็จะมี จำกัดรอบอยู่นะอย่างนี้ทำได้3รอบต่อ1วัน อันนี้ก็ทำได้15รอบ อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะบอกเลยว่ารางวัลของกิจกรรมคืออะไรกดเข้าไปเลย ผมจะลงให้ดูนะ1รอบ ก็ หาของได้ดีเลยแล้วก็เวลค่อนข้างไวนะพวกนี้นะ แต่พวกนี้เวลาลงดันต้องจัดทีมนะครับ
只要能保护想保护之人，
จัดทีมด่วนไปเลย
就算掀起腥风血雨又如何？
โอเค จัด อัตโนมัติเอาแล้วก็เลือกว่าเราจะเอาแบบ ความยากระดับไหนเอาแค่ยากก็พอเนาะ ตกลงโอเค มันจะแบบหาทีมลำบากเนาะ เดี๋ยวเราขอไป ได้ละ เราก็ รอเพื่อนนะครับกดเข้าดันเนาะเนี่ย รออย่างเดียว ก็ อันนี้คือทีมของผมนะครับ ที่ผมจัดมาเมื่อกี้เนาะ ก็รอเขากดเข้าดันนะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนนะโอเค นี่ก็รอเพื่อนๆนะครับ กดยอมรับเรียบร้อยครับเพื่อนๆเข้าดันเรียบร้อย ก็เห็นได้ว่าด้านซ้ายนะครับ เป็นเลเวลของเพื่อนเรากับชื่อเนาะแล้วก็อาชีพ ใครที่รู้สึกว่าเกะกะนะกดหลบไป นี่มันก็จะชุลมุนชุลมุนหน่อยนะครับทีมละ5คนเนาะ เอฟเฟกต์ตะการตาใครที่ไม่ชอบก็ปิดนะครับ นี่มันก็ skill ว่าแล้วแต่อาชีพเนาะ เนี่ยผมว่าหลอยอย่างเดียว ยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนเนาะเพราะเราเป็น ไอ้สายหลอยนั่นแหละยิงระยะไกลนะครับ ไม่ต้องไปแทงถึงอะไรนะครับ นี่พุ่งไป นี่ หรือว่าจะเอาปล่อย bot ก็ได้นะกด bot ไปมันก็จะเล่นเองนะเพื่อนๆ ก็แบบเล่นง่ายมากๆภาพเพิ่มสวยดี อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักๆนะที่ผมทำนะครับก็มี quest หลักนะ ที่ผมทำให้ดูตอนแรกเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับทำให้หมด โอเคก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะไปดู ระบบอื่นกันต่ออย่างเช่นการอัพอาวุธ อัพชุดนะครับให้มันค่าพลังลบมันมากขึ้นนะ ตอนนี้เกมเปิดใหม่แบบแจกเยอะมากๆ อันนี้คือบอสนะครับ นี่ผมไปยิงใหญ่เลยอ่ะนี่ หลอยอยู่ข้างหลังก็ได้ไม่ต้องไป อยู่ในวงเขาเราใส่หลอยแล้วอันนี้ก็เอาไว้หลบนะกระโดดหลบ โอ้โหแล้วดูบอส มีเสียงพากย์เป็นนี่ด้วยอ่ะ โคตรเท่อะ เสียงพากย์เป็นภาษาไทย ภาพก็สวยดีนะเล่นง่ายดีมันเล่นเพลินดีอ่ะเพื่อนๆเล่นสนุกดีผมเล่นมาโอ้โหประมาณเป็นเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่ก็เวลขึ้นง่ายอยู่นะ โอ้โหโอ้โห โอเคเราจะไปดูระบบอื่นบ้างนะครับอันนี้คือ การเก็บเลเวลง่ายๆนะก็ทำตามผม2ข้อนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูระบบอื่นบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมกดนี่ก่อน ผมจะวิ่งไป นี่ ด้านบนด้านซ้ายนะเพื่อนนะนี่กดเข้ามาจะเป็นข้อมูลของตัวละครเรา ก็กดข้อมูลนะครับ มันก็จะบอกเนาะเราอยู่ตระกูลไหน คล้ายๆกิ้วเนาะ ระบบฉายาก็มีค่าพลัง อันนี้คือพลังลบของเรานะครับ 13,000 อยู่ด้านล่างที่เท้าขาตัวผมอะเนาะ พลังลบก็คือความเก่งอะไรความแข็งแกร่งของตัวเราดีกว่า อันนี้เป็นพวกสกุลเงินนะ อันนี้คือ status ของตัวละครของผมนะครับ ก็ จะบอกหมดเลย ค่าเลือดเนาะกำลังปัญญา โจมตีนะเท่าไหร่เนาะ ก็สามารถไปอัพกันได้นะครับ ใครที่อยากให้มันแรงก็ไปอัพเกรดอาวุธเนาะ อันนี้เป็นระบบพวก ตกแต่งนะครับ สามารถตกแต่งได้นะ พวกกรอบพงกรอบภาพกรอบข้อความ เวลาเราเดินนะก็สามารถซื้อใส่ได้นะเนี่ยเท่ อยู่ที่งบของเราเลย อันนี้เป็นระบบฉายานะ ตอนนี้ผมฉายาเป็นอัศวินนะครับ ถ้าผม อัพ3ดาวนี่ก็จะเป็นเลื่อนพลังลบผมขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยสามารถอัพได้นะ ก็ทำ quest ไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะให้อัพเองนะ โอเค จบไปอีกหนึ่ง อันนี้คือสัตว์ขี่นะเนี่ยใครอยากจะเดินก็เดินนะ ใครอยากจะ กดสัตว์ขี่ก็มากดตรงด้านซ้ายล่างนะตรง control นะครับ นี่ขึ้นแล้ว ผมได้มาตอนเลเวล8นะทำ quest นอกนั้นก็จะเป็นการเปิด ผู้ช่วยนะคู่หูนั่นเอง ก็จะมีหลายเกรดเลยคู่หู โอเค อันนี้เป็นระบบซื้อขายนะ ซื้อขายทางออนไลน์เลยตรงนี้นะกระดานนี้เนาะเป็นการประมูล มอนะครับ ระบบเติมเงินอันนี้สามารถเติมเข้ามาซื้ออะไรกันได้นะแต่ผมเป็นสายฟรีนะครับ ตลาดสามารถซื้อขายได้นี่ อันนี้เป็นเงินในเกมนะ อันนี้เป็นระบบเติมเงินนั่นแหละ แต่ว่าเราหาเงินในเกมมันก็สามารถซื้อได้นะ พวกยาพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องการใช้เนาะสามารถซื้อได้เลย แล้วก็มีระบบกิจกรรมที่ผมบอกแหละ อันนี้เก็บเลเวลไวมาก ลองดูเนาะวันหนึ่งทำได้หลายรอบเลย แล้วแต่เลเวลของเราด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเลเวลเรายิ่งสูง ก็สามารถทำ quest ได้เยอะ อันนี้เป็นระบบรับเนาะก็ มันก็จะแจกอยู่ตลอดแหละ มากดได้8 วัน เช็คอินได้ของนะครับ8 วันนี้เนาะเปิดเซิร์ฟใหม่ รับไม่หยุดนะครับ โอเค เข้าเกมทุกวันได้ของแน่นอน อันนี้น่าเป็นสัตว์ขี่เนี่ยวันที่7เนี่ย ยูนิคอร์นนะครับ โอ้โหแต่ผมต้องเข้ามารับซะแล้ว อันนี้กิจกรรมการเดินทางนะครับ ก็จะเป็น quest นะครับที่เราผ่านแล้วก็มากดรับกันได้นะ ใครทำ quest ไหนเสร็จนะมากดรับของ เป็นระบบแจกนั่นเอง แล้วก็จะเป็นพวกแพ็คใหม่ก็จะเป็นพวก ขายแพ็คเขาเนาะ ต้องเติมเงินเข้าไป สวัสดิการก็เป็นระบบเติมเงินของเขาอีก โอเคก็จะไปอย่างไวนะเพื่อนนะ ก็มาดูทางด้านขวาบ้างนี่จะมีระบบเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นระบบ skill สามารถอัปเกรดได้นะ ก็จะเปลี่ยนอาชีพทีตอนเลเวล36นะ50นะ เปลี่ยนได้อีกสองคลาส ก็จะเป็นแบบแยกออกไปอีก สองสามอาชีพไปแหละ อีกสองสายไม่ใช่อีกสามอาชีพ อันนี้ก็อัพไปก่อนเลย เพิ่มความแรงของ skill แล้วเนาะแล้วก็จัดการกับ skill ได้นะเนี่ยเรียน skill ได้ ไปลองทำมันดูนะครับ ก็รวมๆแล้วโอเคนะ ภาพก็น่ารักดี ระบบต่อไประบบอุปกรณ์เป็นการบวกของนั่นเองนะเนี่ย สมมติว่าอยากจะให้ความโจมตีมันเยอะนะ ก็บวกไปเลยนี่ บวก4อันนี้เป็นการบวกธนูของผมนะอันนี้บวกไปเลยโอ้โหยังไง ก็ต้องใช้เงินด้วยเนาะเนี่ย มันก็จะบอกว่าหาได้จากไหนนะ แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อ่ะเนี่ยแก่นแท้นะ อันนี้ผมหมดไปแล้ว มันก็เลยบวกไม่ได้ ก็ลองทำกันดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ย มันจะมีบอกอยู่ว่าใช้อะไรนะ ตรงกลางอ่ะ เนี่ย ทั้งหมดแล้วว่าต้องไปหา เนี่ย อยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะบอกว่าหาได้จากไหน ซื้อได้จากที่ไหนเนาะ นี่ก็ต้องใช้ของนะเนี่ย อันนี้ผมมีบวกได้ บวกได้หนึ่งครั้งเนี่ย โอเค ก็ยิ่งอัพก็ยิ่งโหดแล้วกัน พูดง่ายๆเนาะ แล้วอุปกรณ์ก็จะมีหลายสีนะครับ อย่างสีเขียว สีม่วง สีน้ำเงิน โอเค ก็ระบบอัปเกรดก็จะประมาณนี้นะ เป็นเขาเรียกว่ากันดีกว่า กันให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้น ระบบ skin อันนี้คือแบบแฟชั่นนะเพื่อนนี่เท่ๆอ่ะไง โอเคแล้วเนี่ยดู สามารถใส่ได้หน้ากากแว่นเว่น โอเคเลย ตกแต่งได้เยอะเนี่ย ก็จะไปอย่างไวนะครับ ก็ สามารถ ซื้อได้ทำได้ craft ได้ ระบบนี้ก็มีพวกยูนิคอร์นเนี่ยแจกนะวันที่7ที่8เนี่ยใคร login ทุกวันแจกนะพวกยูนิคอร์นนะ เนี่ยสัตว์ขี่เท่ๆมีครับเยอะเลย น้องๆคนจะชอบน่าดูนะเนี่ย ผมว่า ติดปีกได้ด้วย โอ้โห ระบบทำค่อนข้างดีเพื่อน smooth ดีเหลือเกิน ระบบต่อไประบบคู่หูแล้วกัน นี่ คู่หูที่เราเปิดมาทำจาก quest ก็ได้เนาะ ก็มีหลายเกรดเหมือนกันนะคู่หู ก็ สามารถเอาเข้าทีมได้3คนนี่กดเข้าทีม นี่กดบวกไปจะเอาคนไหนเข้า นี่ผมเอาเข้ามา2คนแล้วนะ ก็ดูที่คะแนนจะมีคะแนนบอกว่าตัวไหนโหด อันนี้580นะ592โหดนะจับเข้าเลยไงพลังรบเราก็เพิ่มขึ้น เวลาเรากด stun ปุ๊บ พวกเนี้ยก็จะออกมาช่วยเราสู้เป็นคู่หูเราแหละพูดง่ายๆ ถ้าตัวไหนไม่เอาก็เอาออกจากทีมได้นะ ก็เปลี่ยนตัวที่ดีที่สุดว่างั้นดีกว่า ง่ายๆเนาะ ระบบตระกูลก็เป็นพวกระบบกิ้วแหละเนี่ย ผมว่าเข้ามาแล้วตระกูล ตระกูลแบบหัวหน้าแก๊งชื่อแบบภาษาจีนมาก <laughs> เนี่ย ตอนนี้ก็แบบคนออนไลน์เต็มเลยอ่ะมันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเนาะ แล้วระบบก็ค่อนข้างดีนะครับสามารถออกได้สามารถสร้างตระกูลเองได้นะครับใครที่ อยากจะเป็นหัวกิวนะครับก็ไปลองสร้างกันดูแล้วกัน มี quest ของตระกูลด้วยนะสามารถทำมันได้นะครับเนี่ย ก็จะทำให้เรามี quest ทำได้เยอะขึ้นนะว่างั้นดีกว่า ตารางความสำเร็จนะครับก็เวลาเสร็จจากอะไรมานะทำ quest อะไรเสร็จมาก็มารับเพชรได้นี่แจกแบบหนักๆอ่ะ โอเคมากอันนี้ก็มีระบบปราสาทด้วยนะดีมากเลยระบบปราสาทก็คล้ายๆแบบเป็นบ้านของเรานะเราสามารถ ตกแต่งได้อะไรได้นะที่ตอนเริ่มเกมอ่ะเราอยู่ที่ปราสาทของเรานะที่เขาสอนระบบเราอ่ะ เนี่ยสามารถมาทำฟาร์มได้ตกปลาได้นะเพื่อนดูดิ เนี่ยเริ่มปลูก ไง ก็จะเป็นแบบ อุปกรณ์นะคล้ายๆแบบมาตกปลามาตัดไม้มาทำฟาร์มนะเพื่อจะเอาของพวกเนี้ยไปพัฒนาตัวละครของเรานะนี่ เรายิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นนะก็ จะสามารถทำอะไรได้เยอะเลยในปราสาทของเรานะตกแต่งได้อัปเกรดปราสาทเราได้ เนี่ยเร่งผลผลิตได้เลยเห็นไหม ระบบอย่างดีอ่ะ ดู ปลูกฟาร์มเดี๋ยวพาไปดูปราสาทกันบ้าง ก็ระบบก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะก็โอเคเลย เนี่ยข้อมูลสามารถอัปเกรดได้เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างมีเลเวล30อัปเกรดจะได้อะไรเพิ่มนะก็บอกอยู่เนาะ ระบบค่อนข้างดีสามารถจัดได้ด้วยเนี่ยแต่ว่าเลเวลผมยังไม่ถึงเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะลงนั้นให้ดูอีกสักรอบแล้วกันเพื่อน ก็เข้ามาที่กิจกรรมก็ได้หรือใครจะทำ quest หลักก็ได้นะง่ายมากๆเลย เนี่ยลงกิจกรรมก็ได้เนี่ยเราทำไปแล้วหนึ่งครั้งมันก็บอกแล้วเราทำได้สอง ลงหาของ ง่ายๆเพื่อน ก็
只要能保护想保护之人，
เกมค่อนข้างดี
就算掀起腥风血雨又如何？
จัดทีมด่วนไปเลยนี่นะ เราก็รอ หัวกิ้วอ่ะเอ้ยรอหัวตี้อ่ะพาไปนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวออกเลย ตั้งใหม่ ทั้งหมดนี่ขาดหนึ่งคน หนึ่งคนหนึ่งคนขอไปเลย บางทีหัวไม่อยู่ก็จะช้าหน่อยนะ ก็รอ ไปแล้ว โอเค เดินวนซะงั้นน่ะ ก็ต้องรอ หัวตี้เนาะพาไป งั้นผมออกเลยดีกว่ามันช้าเดี๋ยวทำ quest หลักให้ดูแล้วกัน ทำ quest หลักก็เร็วเหมือนกัน มีค่าเท่ากัน เนี่ย
สมุนไพรนี่
ลองสังเกตหลอดเขียวดูแบบขึ้นไวมาก เพื่อนๆก็พัฒนาตัวละครไปแล้วกันทำ quest เก็บเลเวลไปนะ ให้พลังลดลงสูง แล้วถ้าเล่นไปเรื่อยคงจะมีระบบ PVP ระบบ สงครามมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะเกมมันเพิ่งเปิดนะต้องใจเย็นๆหน่อยนะเพราะ ต้องเก็บเลเวลไว้ก่อนนะเพราะฟังก์ชันผมก็ยังเปิดไม่ครบนะตอนเนี้ย แต่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันเพลินดีเลย ภาพสวยน่ารักด้วยแหละ แล้วระบบเป็นภาษาไทยหมด รวมๆแล้วโอเคเลย ก็ใครที่สนใจนะก็ไปโหลดมาเล่นกันดูเนาะ Never After นะครับ ก็เป็นเกม พัฒนาตัวละครดีกว่า เก็บเลเวล แบบดีเลยแหละ นี่ไง โอ้ ภาพสวย ก็ โอเคครับ ก็ฝากไว้หนึ่งเกมแล้วกันนะครับ ใครที่ ชอบเกมแนวนี้เนาะก็ ไปโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันเพื่อนๆน้องๆคงจะชอบเพราะโอ้โหระบบเกมเขาดีแล้วก็ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายนะมีชุดแฟชั่นให้แต่งกันเนาะโอเคครับคลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยกันครับเพื่อนๆก็ฝากไว้เลยครับเกมใหม่นะเปิดวันนี้เลย Never After ครับ